อืม อร่อย ว้าว โอ้
他他看到了，他知道你马上就要给他了。
大家好ต้อนรับเข้าสู่หมี่เกี๊ยว Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่สวนสัตว์ต้าเหลียนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่า เฮ้ย มันจะแตกต่างกับที่เหมียวอะเคยไปที่เฉิงตูหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยคือใหญ่ที่สุดในต้าเหลียนเลย น่าจะแตกต่างจากเดิม เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะมีสัตว์หลายประเภทเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้นะคะเขากำลังเตรียมเนื้อไก่ ให้กับเสือนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อันนี้ให้ไม่ให้เรากินนะคะ เดี๋ยวเราไปให้น้องกินกันนะ อันนี้นะคะก็คือปกติเราก็จะให้น้องเขาทานเนื้อตรงนี้ใช่ปะถ้าอิ่มแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้างหลังของเหมียวก็คือเสือขาวหรือเสือหิมะ เพราะว่ามันสีขาว นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้นะก็คือเป็นน้องเสือหิมะนะที่ประเทศจีน เขาเรียกว่าปายหู เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ ที่ประเทศไทย ซึ่งดูอย่างนี้ไม่ดุร้าย แต่ว่าตัวจริงน้องเขาดุร้ายมากๆเลยนะเลี้ยวจือประมาณหกตัวนะคะ ใครมาที่นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาดูความน่ารักของน้องเขา แต่ว่าห้ามเข้าใกล้นะ เพราะว่าน้องเขาก็จะดุกว่าที่เราคิดนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป นั่งรถแล้วก็เข้าไปดูโซนข้างในกัน เพราะว่า ไม่สามารถเดินได้นะ แบบมันใหญ่มากจริงๆทุกคน อันนี้เขาก็นั่งรถกันมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ต้องมีจ่ายค่าตรงค่าตั๋วค่าลงค่ารถด้วยนะคะ วิมียีราฟด้วย นี่นี่นี่กำลังจะไปแดนยีราฟกัน ตอนนี้นะคะ เดินมาข้างหลังนะคะ เราก็เจอกับน้อง แอะแอะแอะเห็นมาแต่ไกลไกลเพราะว่าน้องเขาคอยาวมากจริงๆ <laughs> ก็คือยีราฟนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน จริงๆอ่ะมันปีนขึ้นไปข้างบนได้นะ แต่ว่าข้างบนคนเยอะเหมียวก็เลยอยู่ข้างล่างก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าไปดูน้องยีราฟใกล้ๆ เราต้องเสียเงินอยู่ ยี่สิบหยวนนะคะ เราจะเข้าไปดูกันค่ะ แล้วก็ มีเลี้ยงอาหารด้วย นี่น้องใกล้มาก น้องอยู่นี่ เอ๊เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาทักทายน้องกันนะคะ โอ้ ชื่อโอ้ย ข้างหลังของเหมียวนะคะ ก็คือตัวน้องนกกระจอกเทศนะคะ ถ้าภาษาจีนเราก็จะเรียกว่า ถัวเหนียวนั่นเองนะหูกว่าจะได้ภาพอย่างนี้ วิ่งตามน้องอยู่ประมาณ สามสิบแปด ล้านตลบนะคะอ้าวน้องหนีไปอีกแล้ว โหสุดยอดไวมากจริงๆ วันนี้นะคะ ก็มาสวนสัตว์ที่ต้าเหลียนเรารู้สึกว่า happy มากๆ เพราะว่ามีสัตว์หลายตัวมากๆเลยที่เราแบบไม่เคยเห็นในประเทศไทย แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นที่ประเทศจีนว่าเฮ้ยเขาก็มีสัตว์อะไรแปลกๆที่เราได้รู้ และที่สำคัญเราได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาจีนในสิ่งที่เราไม่เคยได้เรียนรู้ในห้องเรียนด้วยนะคะ ก็มาเรียนรู้ได้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไต่ขึ้นไปข้างบนนะ เพราะเขาบอกว่าอันนี้มันสูงที่สุดแล้วคือเนี่ยมันสูงมากจริงๆ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเริ่มต้องการยาดมยาดมยาหม่งยาหม่งแล้วนะคะเริ่มแบบต้องใช้แล้วนะ อันนี้นะคะ จากช่องคุณเอกอินไชน่านะคะ พามาด้วยตอนนี้
สวัสดีครับ
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ เริ่มมึนๆไหม
ใช่ใช่ใช่เริ่มเวียนหัวแล้วนะฮะเมารถเมารถด้วย
เออ พอแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่แบบว่าอากาศดีแล้วก็ทัศนียภาพสวยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าถึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันว่าคุ้มค่ากับการที่เรารอคอยหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วจุดชมวิวที่สวยที่สุดในต้าเหลียนแล้วก็สูงมาก แล้ววิวทิวทัศน์คือแบบดีมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันสวยตรงไหนแล้วก็ตรงนี้สามารถนั่งกระเช้าไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกัน ตรงนี้นะคะเมื่อเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆเราก็จะเห็นกระเช้านะคะ ซึ่งพาเราไปดูมุมมองต่างๆของต้าเหลียนได้นะ เป็นบรรยากาศที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็มี สะพานที่ยาวไปถึงตรงนู้น วิวอ่ะมันสวยแล้วก็วิวมันดีมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบมีโอกาสแล้วก็มีเวลามาที่ต้าเหลียนนะ ก็แนะนำให้มาที่นี่เหมือนกันนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีศัพท์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะ ที่แบบเป็นตัวภาษาจีนนะคะ แล้วเราก็สามารถเขียนคำอวยพรของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวไปแปะด้านข้างกัน เจียนคังฉางชื่อ对吧
长寿。
ฉางส่งอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า หยวนนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเราไปเขียนกัน อันนี้หน้าหน้าเราไม่ได้เขียนนะคะ แต่ว่าเราจะเขียนที่ <laughs> เราจะเราจะเขียนที่ด้านหลังนะ ก็คือเนี่ยเราติดคำอวยพรได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันก่อนนะ เสี่ยวเมา อันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแขวนตรงไหน อืม อันนี้นะคะ ขอให้สุขภาพดีตลอดไป เราอยู่กันที่ชื่อเจี้ยหยินเนี่ยเหวินทั่ว博物馆หรือว่าพิพิธภัณฑ์ดนตรีโลกที่ต้าเหลียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยของเขามีอะไรให้ดูบ้าง โอ้ ล่าสุดน้องยกขาแล้วบินแล้วค่ะทุกคน โอ้ โอ้ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เบื้องหลังการทำงานของน้องเสือเมื่อกี้นะเขาแอบมาให้เราดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าเขาทำงานกันยังไงอันนี้คือฝั่งหนึ่งที่เรานั่งอยู่ใช่ป่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีสองฝั่งแล้วก็ สามารถโยกได้อะไรได้จริงแล้วหน้าจอก็เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะว่าจอเนี่ยมีให้ดูทั้งสองอันเลยก็คือตรงเนี้ย เมื่อกี้น้องเดินอย่างนี้เลย นี่ ทันสมัยสุดๆเรารู้สึกว่าตอนนี้คือแบบที่จีนเขาทันสมัยแล้วก็ไปได้ไกลมากเลยอันนี้เราอยู่กันที่ต้าเหลียนนะคะแล้วแบบเฮ้ยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเออ อันนี้นะคะก็คือต้งลี่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทว่า เฮินเทียนแปลว่าหวานมากๆ อันนี้มันจะเป็นแบบว่าอะไรนะสาลี่แต่แบบดำๆอืม อืม เฮินเทียน อร่อยมากๆเลย ใครอยากมาลองก็มาลองกันได้นะอันนี้ ตรงนี้ด้านหลังที่เหมียวอยู่นะคะ ตอนนี้เหมียวอยู่ที่เล้าหูทานหยูเหรินหมาโถก็คือท่าเรือของชาวประมงนะ ที่เนี่ยอาหารส่วนใหญ่ที่ขายนะคะ ก็จะขายเป็นอาหารทะเล แล้วก็ไม่ได้เหมือนที่ประเทศไทยนะ คืออาหารทะเลเขาอ่ะก็จะมีลักษณะแปลกๆ มีปลาดงปลาดาว แล้วก็มีเขาเรียกเป็นเม่นหรืออะไรไปเดี๋ยวลองไป search หาข้อมูลแล้วเดี๋ยวปักเพิ่มให้นะ เพราะมันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ลักษณะหนึ่งที่โดดเด่นมากๆที่เหมียวเจอนะคะ ก็คือนกนางแอ่นด้านหลังของเหมียวเนี่ยบินว่อนเลยนะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ข้างหลังเหล่าหมาโถนะคะ และเราอ่ะกำลังจะไปขึ้นเรือตรงนู้นนะคะ เพื่อไปนั่งเรือดูนกนางแอ่นกัน ที่เนี่ยนกนางแอ่นสวยมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกัน เพราะว่าในประเทศไทยไม่ค่อยเห็นนกนางแอ่นใช่ไหมอ่ะอืมเดี๋ยวเราต้องรอคิวนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันนะคะไป น่าจะประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ที่เราขึ้นเรือไปดูนกนางแอ่นอยู่ตรงนู้น ไปดูกัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโยนให้กับน้องกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้องจะกินหรือหรือว่าจมน้ำก่อนนะคะ ยากมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านอาหารแล้วนะ แล้วก็ดูดีอาหารทะเลสดๆแบบว่าเยอะมาก สามารถเลือกแล้วก็ให้เขามาทำได้เลยนะ ก็คล้ายๆกับที่ประเทศไทยนะคะ ปลาบางชนิดเนี่ยเหมียวก็ไม่เคยเห็นที่ไทยเหมือนกันนะ อันนี้คือเม่นจืด อันนี้อาหารแบบของต้าเหลียน เมนูพิเศษของต้าเหลียนที่อื่นไม่มี อาหารทั่วไปที่เมืองอื่นมีนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกัน ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วที่ต้าเหลียนโอโรซือเฟิงจิงเจียก็คือถนนคนเดินนะคะ แต่ว่าเป็นถนนแบบของรัสเซียโอโรซือแปลว่ารัสเซีย เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าสถาปัตยกรรมของเขาหรือว่าอาหารการกินของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็กำลังล่อซุ้มไปเพื่อไปดูข้างในกันนะคะ ว่าข้างในเป็นไงบ้าง ไม่แน่ใจว่าปกติอ่ะมันคนเยอะหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ตอนวันธรรมดานะคะ คนก็ไม่เยอะและนี่ก็คือซุ้มแรกที่เรามาเจอนะคะ เขาเขียนว่าซื้อของเกี่ยวกับของรัสเซียนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอ่าอันแรกก็จะเป็นช็อกโกแลตต่างๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ ที่เป็นของชาวรัสเซียนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ประเทศจีนนะ อันนี้ก็เป็นของรัสเซีย อันนี้ก็เป็นขายของที่ระลึกต่างๆเลยนะ อันนี้เป็นแบบพวกแม่เหล็กต่างๆนะ ลายน่ารักมากสำหรับใครที่แบบเก็บพวกของที่ระลึกก็มาดูที่นี่ได้นะคะ เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่ก็จะเจอกับตุ๊กตาลมลุกตัวนี้นะ ใครรู้เรื่องรัสเซียก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ เห็นอยู่เยอะมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีขายอีกนะ มองไปที่ด้านในของร้าน ก็มีให้เลือกเยอะมากๆหลากหลายแบบเลยนะ ซึ่งเอาตรงๆไม่รู้ความหมายเหมือนกัน ใครรู้พิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะทุกคน เมื่อเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอเหมือนตึกแถวบ้านสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมของที่ต้าเหลียนที่เราก็แอบรู้สึกว่าแอบมีความคล้ายๆกับรัสเซียเหมือนกันนะ ตามที่เราเคยดูกันนะ โดยที่ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยอ่ะ ไม่ได้แบบมีคนอยู่นะ แล้วก็ตรงกลางส่วนถัดมาตรงนี้นะเดินมาเรื่อยๆเราก็จะเจอแบบจุดที่สามารถถ่ายรูปได้นะ ที่เขาวาดเอาไว้ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ควายเลอร์หายอันอยู่ที่ต้าเหลียน และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างบอกได้เลยว่า จุกจุกจ้า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ที่ทะเลสาบแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นอะไรก่อนแว้นรถคันใหญ่ของเรานะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเริ่มก่อนนะว่าเล่นยังไงเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
这么是拐弯？
这个吗？
哎，对对对。
ว้าวว้าว ว้าว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่องทะเลดูว่าเขาสวยไหมไปดูกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันที่ตรงนู้นนะคะ เพื่อไปดูทะเลกัน ในที่สุดเราก็ได้นั่งเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา รอเรือออก ไปดูบรรยากาศรอบๆกัน บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็คล้ายๆกับประเทศไทยแต่ว่า เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าที่ที่จีนเขาจะมี ที่จีนเขาจะมีแบบนี้ด้วยเหมือนกัน ชอบมากเลย ใครที่มาต้าเหลียนนะคะ ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยนะ ไฟเลอร์ไหอ้านนะคะ ก็อย่าลืมมานะคะ เรามาถึงที่จี จีฉือหวนหัวปัวหลันกวางฉางนะคะ ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีของที่ต้าเหลียนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าตอนนี้ที่ประเทศจีนมีอัปเดตเทคโนโลยีเนี่ยทันสมัยไปถึงไหนแล้ว คือต้าเหลียนอะอยู่ตะวันออกแบบติ่งๆตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้นะ แต่ว่า ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะ สถาปัตยกรรมของเขาที่ดูแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันขนาดนี้แล้วเหรอ เทคโนโลยีของเขาทันสมัยมากๆเลย อันนี้ตรงนี้นะคะ เขาก็เขียนว่ามันเป็นอยู่ที่ ห้าจี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้นะคะด้านหลังก็คือเป็นแบบว่าเทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคตเลยนะคะ ก็คือเป็นโลกของการทำผ่าตัดหรือว่าแพทย์ต่างๆนะคะ ไม่ต้องใช้คนเลยนะ แต่ว่าใช้เป็นหุ่นยนต์ได้เลยนะ แบบอันนี้คือเทคโนโลยีที่ทันส สมัยมากๆ เป็นแบบระบบ เอ ไอ นะคะ แล้วคนจะไปอยู่ไหน อันนี้เราต้องมาคิดกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ ชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซุ้มต่อไปกัน อนาคตนะคะ ก็ไม่ต้องใช้คนในการแบบว่าดูแลหรือว่าติดตั้งระบบอะไรนะ อันนี้คือข้างหลังนะคะ เขาก็ใช้เป็นหุ่นยนต์นะคะ หรือว่าเป็น เอ ไอ เป็น robot นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่แบบช่วยเหลือ แล้วก็ทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้คือนางไม่มีความรู้สึกเหน็ด ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลยนะคะ อันนี้คือโลกแห่งอนาคตจริงๆนะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่รถรางของประเทศจีนของที่ต้าเหลียนแล้วนะ คืออันนี้มันไม่มีใน ที่เซี่ยงไฮ้หรือว่าเมืองอื่นที่ไปมานะคะ แล้วก็ค่ารถเนี่ยอยู่ที่หนึ่งหยวนเท่านั้นเองอุ้ย เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะทุกคน อันนี้ก็จ่ายเงินอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยมันเป็นรถแบบรถรางอะทุกคน รถรางแบบบ้านเรา แล้วก็ เราก็สามารถไปตรงจุดอื่นๆได้ แล้วก็มีหลายๆคนนะคะ ที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็มาถ่ายรูปแล้วก็ทำคลิป กันอยู่ที่นี่เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าถ้ามาแล้วอ่ะก็ต้องแบบมา ถ่ายอะไรแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน หนึ่งครั้งในชีวิตนะคะ ก็ต้องมาลอง ทำอะไรแปลกๆที่แบบคนอื่นเขาไม่ทำกันนะ ก็ต้องมาลองดูนะ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงด้วย แล้วก็พาไป รอบๆเมืองได้เลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารน้องพิราบกันนะคะ แล้วก็ซื้อสองถุงห้าหยวน เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกันนะ ลุงบอกว่าให้ ให้เอาน้องเนี่ย เอ้ย ให้เอามือไว้ตรงน้อง ให้เอามือ ให้เอาอาหารอุ้ย โอ้
他他看到了，他知道你马，他他看到了，他知道你马上就要给他。
อันนี้เจ็บ หนทอง กี้ที่ไปให้อาหารน้องมานะคะ นักรบย่อมมีบาดแผล ไปดูกันบาดแผลของดิฉัน อันนี้ ก็ที่น้องเขาให้มานะ เออ แต่ว่าสนุกมาก แล้วก็น้องก็แบบน่ารักมาก มีตัวอ้วนแล้วก็ตัวผอมนะคะ โอ้ อาหารแปลกสุด แปลกจริงๆนะคะ ที่ต้าเหลียนนี่ก็คือมื้อสุดท้ายของเหมียวที่มาอยู่ที่นี่แล้วนะ เหมียวก็เลยสั่งปลาดาวมาอันนี้หนึ่งอันนะคะ ราคาอยู่ที่สิบห้าหยวนนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็รอเขาไปทำมาให้เนี่ย ประมาณสิบห้านาทีได้นะ เดี๋ยวเรามากินกัน อุ้ยร้อนน่ะ อุ๊ <laughs> อ๋อ
我也不知道。
อืม อร่อย มีน้ำจิ้มให้ด้วย จิ้มหน่อยนึงนะคะ อืม อร่อยจริงๆ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน มันกินได้หมดเลยนะ อย่างเงี้ย
โอ้
ใครมาใครมาต้าเหลียนนะคะ ก็อย่าลืมมาลองกินกันนะ อร่อยจริงๆ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แบบทำคลิปดีๆด้วยนะคะ คลิปหน้าไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมมาติดตามแล้วก็มาเจอกันได้นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย